สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปประจำวันของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดในหัวข้อที่ชื่อว่า ไม่มีคำคมใดที่เปลี่ยนชีวิตใครได้ นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมได้แรงบันดาลใจในเรื่องของการสอนการทำการตลาดออนไลน์ให้กับเพื่อนสมาชิก และบางคนเนี่ย คือผมสอนและ แต่เขาก็มิได้นำพา เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ คือสอนแล้วแต่มิได้นำพา มิได้นำไปคิดต่อ ไม่ได้นำไปทำตาม นะฮะ ผมก็เลยอยากจะบอกผ่านคลิปนี้นะครับว่า ไม่มีคำคมไหนในโลกนี้เนี่ยที่จะเปลี่ยนชีวิตของใครได้ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะขุดคำคมที่มันสุดเลิศที่สุดในในโลกล่ามาบอกคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วไม่ได้คิดตาม ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันก็เท่านั้นแหละครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆ มีคนที่มีคนที่เป็นกูรูในด้านของการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จในชีวิต มาสอนเพื่อนๆ ไม่ว่าผู้สอนเนี่ยจะเป็นผู้สอนระดับโลก มาห้อมล้อมเพื่อนๆทั้งทุกสิบทิศ เพื่อมาสอน mindset ของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ยอมที่จะเปลี่ยนตัวเอง มันก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าชีวิตของเพื่อนๆน่ะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันไม่อยู่ที่ผม มันไม่ได้อยู่ที่ใคร เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่ตัวเพื่อนๆเอง ถ้าวันนี้เพื่อนๆยังไม่เปลี่ยนความคิด ชีวิตของเพื่อนๆก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ชีวิตของเพื่อนจะเหมือนนาฬิกา มันเหมือนเดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา แต่สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เลขเดิม นี่คือคนที่ไม่เปลี่ยนความคิดครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าเรื่องหลัก mindset เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆยังคิดไม่ได้ คิดไม่เป็น มันก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จครับ คนที่ประสบความสำเร็จมันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคนที่เกิดก่อน หรือมีอายุมากกว่า อายุมันเป็นเพียงตัวเลขครับ อายุมันเป็นเพียงแค่ตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ย ใช้ชีวิตบนโลกนี้มานานแล้วเท่าไหร่เท่านั้นเอง ความสำเร็จในชีวิตมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆคิดได้เมื่อไหร่นะฮะ เมื่อคิดได้แล้วต้องลงมือทำด้วย เพราะจุดเริ่มต้นของความสำเร็จคือการลงมือทำ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีอายุมากแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้ต้องคิดหนักแล้วนะครับ ว่าชีวิตที่ผ่านมาของเราอ่ะ เรากำลังทำอะไรอยู่ ทำไมเราถึงลากสังขารตัวเองมาได้ถึงขนาดนี้แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ มีคนเคยบอกผมครับว่าความจนน่ะมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ เราเกิดมาจนไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตายในฐานะที่จน นั่นแหละครับคือความผิดมหาศาลของชีวิต เพราะว่าเราต้องคิดแล้วแหละว่าเราใช้เวลาอยู่บนโลกนี้ เกือบร้อยปี เราเอาเวลาเหล่านั้นไปทำอะไร อืม มันน่าคิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่มีใคร ไม่มีคำคมไหน หรือไม่มีกูรูท่านไหนที่จะเปลี่ยนชีวิตของใครได้ นอกจากตัวเพื่อนๆเองครับ ครูที่เก่งที่สุด ครูที่เชี่ยวชาญมากที่สุด และครูที่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเพื่อนๆได้มากที่สุด นั่นคือตัวของเพื่อนๆเองครับ จงเปลี่ยนตัวเพื่อนๆด้วยใจของเพื่อนๆฮะ อย่าเปลี่ยนเพราะเขาบอกให้เปลี่ยน แต่จงเปลี่ยนเพราะ ใจของเพื่อนๆอยากให้เปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนแบบ transform แล้วเราจะพบว่าคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้มันมีอยู่จริงนะครับ การที่เรามีคุณภาพชีวิตเพียงแค่เท่านี้ ก็เพราะว่า เราอ่ะมีความสามารถในการพาชีวิตมาได้เพียงแค่เท่านี้ยังไงล่ะครับ ผมต้องบอกงี้นะครับว่าโซนสบายของเราอ่ะมันเล็กนะ มันเล็กนิดเดียว เราอาจจะมองว่าโลกนี้โลกใบนี้เป็นโลกใบใบที่กว้างใหญ่ แต่โซนสบายของเรามันเล็กนิดเดียว และสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดทั้งมวล มันอยู่นอกโซนสบายทั้งนั้นแหละ คำถามคือเมื่อไหร่ล่ะ ที่ตัวเพื่อนๆจะพร้อมที่จะก้าวออกจากโซนสบายเพื่อไปคว้าความฝัน คว้าสิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการเอาไว้ สิ่งที่ต้องการอ่ะ มันไม่ลอยเข้ามาในโซนสบายของเรา เราต้องออกไปคว้ามันครับ และอันที่จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าแนวกั้นเขตระหว่างโซนสบายกับโซนภายนอกเนี่ย มันไม่มีอะไรขวางกั้นระหว่างความฝันกับตัวเราหรอกครับ แต่เราต่างหากครับที่กำลังสร้างกำแพงปิดกั้นตัวเองด้วยความกลัว ด้วยความเคยชิน และด้วยความขี้เกียจครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทลายกำแพงนี้ไปได้ ทลายกำแพงในใจไอ้พวกนี้ไปได้ เพื่อนๆก็จะพบว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องการมันอยู่นอกโซนสบายทั้งนั้นแหละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้กับบุรินทร์ จันวิไชย เจ้าเก่าเจ้าเดิม สวัสดีครับ